ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเครื่องบินรบ F-16 ของสหรัฐอเมริกาเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหารที่หลายประเทศทั่วโลกต่างใฝ่ฝันจะครอบครอง ด้วยความสามารถที่ถูกยกย่องว่าเป็น ราชาแห่งท้องฟ้า และบทบาทในหลายสมรภูมิที่สร้างชื่อเสียงให้แก่สหรัฐจนกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปโลกกลับพบว่า F-16 กำลังเสื่อมมนต์ขลังลงอย่างช้าๆ เมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแทนที่ และเมื่อประเทศเล็กๆ อย่างไทยเลือกเดินเส้นทางที่แตกต่าง กลายเป็นการพลิกเกมที่ทำให้ทั้งภูมิภาคสั่นสะเทือน กองทัพอากาศไทยตัดสินใจใช้เครื่องบินรบ JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนซึ่งแม้จะถูกมองว่าเป็นประเทศเล็ก ไม่ได้มีอิทธิพลใหญ่โตเหมือนสหรัฐ แต่กลับสร้างนวัตกรรมด้านการบินที่น่าทึ่ง Gripen ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบยุคใหม่ที่ไม่เพียงมีสมรรถนะสูง แต่ยังยืดหยุ่นประหยัดค่าใช้จ่ายและสามารถผสานระบบเข้ากับอาวุธหลากหลายแบบจากหลายประเทศ ไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐเพียงฝ่ายเดียว สิ่งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เลือกใช้ Gripen อย่างเต็มรูปแบบและผลลัพธ์ก็คือโลกหันมามองไทยด้วยความสนใจ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ Gripen ไม่ได้มีแค่ความสามารถในการรบแต่ยังเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีที่เปิดโอกาสให้ไทยได้เรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการบิน กองทัพอากาศไทยจึงไม่ได้เพียงซื้อเครื่องบิน แต่ยังได้โอกาสในการยกระดับศักยภาพด้านวิทยาการ การบำรุงรักษาและระบบรบเครือข่ายแบบใหม่ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ได้แค่เป็นลูกค้า แต่เป็นพันธมิตรทางเทคโนโลยี สิ่งนี้ส่งแรงสะเทือนทันทีต่อกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังพยายามสร้างความแข็งแกร่งทางทหารด้วยการพึ่งพาจีนเป็นหลัก เมื่อไทยมี Gripen ที่สามารถเชื่อมโยงกับเรดาร์ระบบตรวจการและขีปนาวุธสมัยใหม่กัมพูชาจึงพบว่าตนเองตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบอย่างชัดเจน แม้จะมีพันธมิตรอย่างจีนแต่การที่ไทยได้รับเทคโนโลยีจากยุโรปและสามารถเชื่อมเข้ากับโครงสร้างการป้องกันระดับโลกทำให้กัมพูชาต้องคิดหนักว่าจะเดินต่อไปอย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นสหรัฐอเมริกายังเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน เพราะการที่ไทยหันไปพึ่งพา Gripen มากว่าการใช้ F-16 อย่างเต็มรูปแบบเท่ากับเป็นการลดบทบาทของสหรัฐในภูมิภาค อินโดแปซิฟิกคือหัวใจยุทธศาสตร์ของอเมริกา แต่เมื่อไทยส่งสัญญาณว่าไม่ได้พึ่งพาสหรัฐเป็นหลักอีกต่อไป ย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นและอิทธิพลของวอชิงตันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้สหรัฐจะพยายามเสนอขาย F-16 รุ่นใหม่รวมทั้งพัฒนาเครื่องบินรบ F-สามสิบห้า เพื่อดึงดูดประเทศพันธมิตรแต่ความจริงก็คือประเทศเล็กๆอย่างไทยได้พิสูจน์แล้วว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งตามอเมริกาเสมอไป การเลือก Gripen คือการตอกย้ำว่าประเทศกำลังหาทางเลือกใหม่ที่ยืดหยุ่นและตอบโจทย์จริงๆไม่ใช่แค่เครื่องบินราคาแพงที่เต็มไปด้วยข้อผูกมัดทางการเมือง อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Gripen เป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอาวุธจากหลายชาติ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธของยุโรปหรือระบบตรวจการจากพันธมิตรต่างๆจาก F-16 ที่ต้องพึ่งพาสหรัฐเกือบทั้งหมด นี่คือความแตกต่างเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้ไทยมีอิสระมากขึ้น และไม่ตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ ผลสะเทือนที่เกิดขึ้นไม่เพียงจำกัดอยู่แค่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังไปถึงเวทีโลกหลายประเทศเริ่มจับตามองว่าไทยกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของประเทศที่กล้าหันหลังให้กับมนต์ขลัง F-16 และเลือกเส้นทางใหม่ที่อาจสร้างความสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค การที่กัมพูชาต้องหันมาคิดหนัก และสหรัฐต้องกลับมาทบทวนบทบาทในไทย ล้วนเป็นสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ในอนาคตไทยอาจไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่จะก้าวขึ้นเป็นผู้มีบทบาทในการกำหนดยุทธศาสตร์ความมั่นคงของภูมิภาค หากไทยใช้โอกาสจากการมี Gripen ในการพัฒนาศักยภาพด้านการบิน การฝึกนักบิน การพัฒนาเทคโนโลยีและการเชื่อมเครือข่ายกับนานาชาติ ไทยก็อาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนสมการความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อ F-16 กำลังเสื่อมมนต์ขลังและ Gripen ของไทยก้าวขึ้นมาเป็นพลังใหม่โลกจึงต้องหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง นี่คือการเดินเกมที่ไม่ใช่เพียงเรื่องการซื้ออาวุธ แต่คือการสร้างอำนาจต่อรองทางการเมือง เศรษฐกิจและความมั่นคงในระดับโลกประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาอาจต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่ ส่วนสหรัฐเองก็ต้องกลับมาทบทวนว่าการจะรักษาอิทธิพลในภูมิภาคนี้ จะต้องใช้วิธีการที่มากกว่าเพียงการขายเครื่องบินราคาแพง ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจมองข้าม และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางขององค์การจับตามองอีกครั้ง ในสมรภูมิที่ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังอย่างเดียว แต่ยังเป็นการวัดกันด้วยวิสัยทัศน์ การเลือกทางและความสามารถในการสร้างอนาคตที่มั่นคง